คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีความสนใจในเรื่องวีซ่า Work and Holiday เนี่ย เป็นวีซ่าที่สามารถทำงานได้เป็นวีซ่าที่ค่าธรรมเนียมน้อยสุด
อืม ใช่
ยื่น statement น้อยสุดเนาะ
ใช่
แล้วมีบางคนเนี่ยกำลังสงสัยเลยว่าวีซ่านี้เป็นยังไงบ้าง สามารถอยู่ได้กี่ปี ผมว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาเลย
สนใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dannicha นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ King Cross นะครับ ก็กับส้มโอนะฮะคือจริงๆ ส้มโออ่ะติดตามผมใน YouTube มาช่วงห่นึ่งเออก็เลยนัดเจอกันทีนี้นางมาวีโอ้ฉันตกใจ
ใช
<laughs> ทีนี้นางมาวีซ่า Work and Holiday ก็เลยว่า
ใช่
เออ เรามาคุยกันหน่อยเนาะเกี่ยวกับตัวนี้เป็นยังไงบ้างเผื่อมีคนสนใจนะครับ
อ่า
คือเป็นวีซ่าที่มาทำงานใช่ไหมเธอ
ใช่ก็คือทำงานไม่มีจำกัดชั่วโมงแต่ว่าหนึ่งในจ้างอ่ะทำได้แค่แม็กซ์สุดหกเดือนแล้วก็ต้องย้าย
อืม อืม แต่ว่าวีซ่าเนี้ยจะดีคือถ้ามาแล้วเป็นวีซ่าที่ถูกที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอืม
แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเทอมด้วย
ใช่ใช่ไม่ต้องเสียค่าเทอมแต่จ่ายภาษีอะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บาทแรกที่ทำงาน
อืม แล้วค่าวีซ่า
ค่าวีซ่าประมาณห้าร้อยนิดๆมั้งจำไม่ได้อะเธอแต่ว่าไม่แพง
เออ
แต่เพียงแค่ว่ามันต้องกดให้ได้แค่นั้นแหละก็ต้องใช้ดวงเอา
เออ ปีปีที่เธอกดอ่ะ กี่คนอะตอนนั้น
ตอนนั้นเหมือนมันรับสองพันแต่ว่าแบ่งเป็นรอบละพันแต่คือปีฉันอะกดตอนโควิดแล้วทีเนี้ยมันคนกดไม่เยอะก็เลยกดได้
เออเลย ฉันจำได้คือตอนที่ฉันกำลังจะกด ฉันคิดว่าถ้ากดได้ปุ๊บต้องมาเลยเอาแล้วโควิดจะมาทำไมวะจะกดทำไมก็เลยไม่กดเลยแล้วทีนี้
<laughs> ใช่ไม่มีงานให้ทำ
ไม่มีคนกดจ้ะแล้วก็เหลือเห่ลือเยอะมาก
ใช
แต่ที่ไหนได้คือมันโฮ
ใช่มันโฮวีซ่าไว้สองปีใช่
วีซ่าไว้สองปี แรงมาก
ก็คือดวงดีไปตอนนั้นก็คือได้มาเพราะถ้ากดปีนี้ก็คงไม่น่าได้กับเขาหรอกเพราะว่าดูเดือดมาก
เออ เออ ทีนี้ในเรื่องของการมา Work and Holiday เนี่ยเขาให้วีซ่ามาทั้งหมดระยะเวลาเท่าไหร่
ก็คือตอนแรกอะที่เราได้มาเราจะได้หนึ่งปีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอะอยากอยู่ที่นี่ต่ออะมันสามารถต่อได้แม็กซ์สุดสามปีแต่ว่าเราต้องไปทำงานแบบบ้านนอกอะที่
อืม สามปี
regional area ตามรหัสไปรษณีย์ที่ทางเขากำหนดไว้เราก็ต้องไปดูว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างที่เขาให้งานฟาร์มไหมหรืองาน
อืม อืม
hospitality อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมางานฟาร์มเนาะ เพราะว่าเราเราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนยุโรปด้วยนะมาวีซ่าเนี้ยเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ พวกนั้นมันไม่ต้องใช้ ไอ เอล มันไม่ต้องแย่งกดแบบเรา
ใช่ไหม
เธอมันได้สิทธิพิเศษพวกนั้นน่ะกดปุ๊บก็คืออีกวันมาได้เลย
เออเลิศนะ มาได้เลย
ก็คือแกนเลยคือไม่ต้องใช้ ไอ เอล ไม่ต้องใช้อะไรเพราะเขาเป็น native ไง
ใช่ ไม่ไม่บางบางบางยุโรปยุโรปบางประเทศอ่ะคือก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเธอ
อ่า ก็จริงแต่มันได้อ่ะเธอประเทศเราแบบพาสปอร์ตเราไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
อืม ใช่ภาษาเราไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าเรื่องของภาษาอันนี้ก็สำคัญเป็นอีกประตูหนึ่งเลย
อืมอืมอืมใช่
เอาแล้วเรื่อง work and holiday เนาะก็คือวีซ่านี้มาจุดประสงค์หลักๆก็คือมาทำงาน
อืม ใช่แล้วก็เที่ยว
แล้วงานเนี่ยหาง่ายไหมเธอ
คือเนี่ยมาตอนปีที่แล้วงานมันก็ไม่ได้หายากเท่าปีเนี้ยแต่ตอนเนี้ยก็คือรู้สึกว่าทุกคนบอกว่าหายากมากงานที่จะต่อวีซ่า
อืม อืม
อืม
ก็ไม่ใช่แค่ work and holiday นะ
อืม
วีซ่านักเรียนก็หายากแล้วปัจจุบันเนี่ยลดชั่วโมงการทำงาน
อืม
ยิ่งแบบยากไปอีกบางคนเป็นไง
ยาก กับไทย
กับไทยยกเลิกวีซ่าก็มีเพราะว่า
ใช่
จิตตกนะเธอช่วงแรกมาแล้วแบบโอ๊ย่ฉันจะ
ใช แต่ถ้าปรับตัวได้เราก็ได้นะมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆแหละช่วงแรกก็แค่ต้องอดทนหน่อย
ฉันจะลง อืม ที่ข้างหลังเรามันเดินมามันขำเรา
<laughs> มันทำอะไร หรอทำไมล่ะก็เราอัดคลิปแล้วจะขำอะไรล่ะไม่เคยเห็นคนคุยกับกล้องหรอ
เออ เออ เออตอนแรกคือมา
อืม
work and holiday เนี่ยเธอทำงานอะไร
อ่า โอ้ฉันทำหลายงานมากฉันไป
อะไรอ่ะอ่ะงานแรกเลย
งานแรกไปทำงานนวดไปลองงานนวดไปทำสองวันแล้วก็ขอเขาออก
เลิศเลิศ อืม แล้ว
<laughs> เพราะว่าไม่ชอบจับตัวคนอื่น
เรา เออเราเราก็เปลี่ยนงาน
ใช่แล้วก็ไปทำคาเฟ่ไปเป็น all rounder ไปเป็น all rounder แล้วก็ทำ
เออ
housekeeping ด้วยแต่ว่าทำ all rounder ทำแค่เดือนเดียวแล้วก็ออกเพราะว่าเขาไม่จ่ายตังค์
อืม อุ้ย
ฉันก็เลยออก
เอามีเหรอเขาโกงเหรอเธอ
มีเขาจ่ายช้าน่ะช้ามากๆเธอสมมุติว่าแบบเงินเดือนมันออกเป็น
อ๋อ
weekly ใช่ป่ะแต่
เออ
กว่าเขาจะจ่ายอ่ะคือแบบสองสามอาทิตย์จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเธอ
อันนี้เรียกโกงไหม
จะเรียกว่าโกงไหมอ่ะมันก็ไม่ได้โกงแต่มันทำให้สภาพการเงินเรามันไม่คล่องอ่ะ
อืมอ๋อ
เออนั่นแหละเธอ
จริงแหละเธอมันเรามาทำงานเนาะเราไม่ได้มาทำการกุศลเนาะเธอ
แล้วก็ไปอืมใช่ ใช่ถูกต้องเราต้องใช้จ่ายเพราะว่าที่นี่ค่าใช้จ่ายเป็นอาทิตย์นะทุกคน
อืมแล้วเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการกดวีซ่า
อืม อ่า
อ่ะคือกดวีซ่าเนี่ยพวกเธอเธอว่ามันยากไหมเตรียมต้องเตรียมตัวยังไง
ฉันว่ายาก
อืม
มันต้องอาศัยบุญกับดวงอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่าแต่ละปีมันแบบมันให้โควต้าไม่เยอะแล้วเราไม่รู้ว่าเรามีคู่แข่งที่จะกดกี่คนอย่างตอนนั้นฉันไปกดร้านเน็ตเพราะว่าไม่มั่นใจในเน็ตบ้านตัวเอง
ใช่ไหม เออ เออ ต้องคือเน็ตต้องแรงเน็ตต้องแรงมาก
ใช่เน็ตต้องแรงแล้วก็แบบต้องแบบกรอกข้อมูลให้ไวที่สุดแต่ถ้าอย่างบางคนเหมือนเขาจะ save ไว้มั้งเธอ
อืม
ให้มัน auto fill เอาอะไรเงี้ย
เหมือนเคยได้ยินนะแบบว่าเออมัน autofill ปุ๊บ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 ่ให้เองเลยมันก็จะแบบ
ใช
run เร็วมาก
ใช่ แต่ต้องรีบก่อนเว็บล่ม
ฉัน ฉันเคยกดกดที่หนึ่งก็คือไปเที่ยวทำนาคา
เอ้
ไม่ทันค่ะ
ย
ก็คือวันต่อวันคือเที่ยงคืนขนาดศูนย์
อ่าอ่าอ่า
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ปุ๊บกดไม่ได้เลยขนาดหนึ่งวิก็ยังไม่ทันเธอ
หมด อืม
แรงมาก
แต่ไปยากจริงอันนั้นฉันก็กดไม่ได้เลยได้ไปทำอื่นแทนเธอ
อืม ใช่ไหมอ๋อได้เธอเธอบนปะฉันบนที่ทำนาคาไง
ไม
ฉันก็เลยคิดว่าโอ๊ยให้ได้ไปเด้อแบบอะไรประมาณเนี้ยมันเออ
่ อ่า
สุดท้ายก็ได้ไป คือตอนนี้เราอยู่ที่ King Cross นะครับ ซึ่ง King Cross เนี่ยบริเวณสมัยก่อน บริเวณนี้จะเป็น Red Zone นะเธอ เธอรู้ปะ Red Zone คืออะไร
โอ้
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดแล้วก็เรื่องอะไรนะ เกี่ยวกับพวกแบบ ค้าประเวณีอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนยังไม่ได้ถูกกฎหมายเหมือนตอนนี้ไงแล้วก็เป็นเป็นโซนที่แบบปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะเธอ
อ่า สมัยนี้
เหมือนเป็น Red Zone ของซิดนีย์อ่ะ
อ่า
คือปัจจุบันนี้อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว นี่จะสังเกตดูข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนภาพประวัติศาสตร์ต่างๆของ
เออ เออของที่นี่
อ่า King Cross คือ
ใช่ไหม
คนสมัยก่อนนะถ้าพูดถึงโซนเนี้ยก็คือเป็นโซนที่เขาไม่อยากมาใกล้เลยนะเธอแบบถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงก็คือไม่อยากมาอยู่เลยเออแต่ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ไม่เอามา โอเคนะ
แต่ว่าโซนเนี้ย homeless ก็เยอะนะเธอ
นอกก็ได้
ในในเรื่องของการเก็บ pay slip
อืม
ของเธอต้องเก็บกี่
โอเค
pay slip อ่ะ
ก็คือตอนแรกที่ต่อปีสองอ่ะฉันน่ะเก็บสิบสาม payslip แต่ว่าฉันน่ะกลัวมันมีปัญหาเลยเก็บเกินไปสอง
อืม
payslip ก็คือยื่นไปทั้งหมดสิบห้า payslip
อืม
แต่คือตอนนั้นยื่นแล้ว auto grant เลยมั้งเพราะว่าใช่เพราะว่าเหมือน
อุ้ยเลิศ
มันเป็น บ้านนอกอ่ะเธอสี่แปดเจ็ดศูนย์ตอนนั้นฉันไปที่แคนแล้วตอนนั้นอ่ะยังไม่ค่อยมีคนไปเก็บที่แคนเยอะแต่คือตอนเนี้ยแคนแตกแล้วจ้าทุกคน
อืม ใช่ อืม ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช
ก็เห็นเธอเอออยู่แคนถามว่าอุ้ยธรรมชาติสวยมากเลยนะเธออยู่ที่แคนอะแล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยหนาว
่ ดีมาก ใช่เหมือนอยู่ไทยอะไปอยู่แคนอะ
อืม
ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมากมายแต่แค่ต้องระวังคนอบอริจินแค่นั้นแหละแต่เขาก็ไม่ทำอะไรหรอก
ใช่ คือคือเราวางตัวให้ถูก
ใช่อยู่ในที่ของเราอะเอาเป็นว่า
ในเรื่องมุมมองของฉันนะก็คือการทำงานมาทำงานเนี่ย
อืม อืม
รายได้มันเยอะจริงนะเธอแต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะไม่ว่าจะเป็นที่พักค่ากินค่าอะไรต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันอยู่ขึ้นกับเราทั้งหมดเลย
อืม ค่าใช้จ่ายอืม ค่าบ้าน ถูกต้อง ใช่ว่าเราจะจัดการยังไง
ถ้าเราควบคุมเรารายรายจ่ายเราได้อะ
อืม
แบบ ใช้จ่ายให้มีสตินะก็คือมันก็สามารถเก็บเงินได้นะ
ใช่
แต่บางคนทำงานได้เยอะๆเนี่ยติดการพนันเธอเขาเรียกว่าอะไรตบตู้อะ
เออไปตบตู้
ก็หมดไปเลยนะบางคนก็หมดตัวเลยนะ
ฉันฉันไม่กล้าลองเข้าวงการนี้
เพราะว่าอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยการพนันถือว่าเป็นถูกกฎหมายปะตบตู้อ่ะ
ถูกนะเขาไม่ได้ห้ามนะก็คือแต่แค่ต้องอายุเกินป่ะฉันไม่แน่ใจเออแค่เขาแค่ตรวจบัตรมั้งแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย
อืม ใช่ใช่ใช่ เอิมเธอสามารถทำงาน gaming ได้ด้วยนี่ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ทำได้ทุกงาน
ใช่
work holiday ทำได้หมดเลยแต่เพียงแค่ว่า
มันดีอย่างหนึ่งวีซ่าเนี่ยทำงานได้ทุกอย่างเลย
ใช่ แล้วแต่ว่าเราจะหาได้ไหม
แล้วภาษีก็
ก็แรงก็จุกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยจ้าแต่ว่าถ้าเกิน
แรง จุกมากนะ เออ
เกินสี่หมื่นห้าต่อปีอ่ะมันจะโดนขยับไปที่เป็นสามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ
เออแต่ว่าเราก็ได้ tax return เยอะเองไม่ใช่หรอ
ไม่เธอ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่มี tax return หรอ
เขาบอกว่าอันเนี้ยได้ยินมาว่าเขาบอกว่ามันไม่มี tax return สำหรับ work and holiday แต่อันเนี้ยฉันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าได้ไหม
เลิศ
ใช่ก็คือถ้าไม่ได้ก็คือ bye bye
มา work holiday เนาะเธอ
อืม
มันก็จะมีปีแรกแล้วก็ปีที่สอง
อ่าปีสอง
แล้วเธอหาที่ต่อปีสองยังไง
อืมก็คือตอนแรกฉันจะเข้าเว็บอิมใช่ไหมไปดูว่ารหัสไปรษณีย์อย่างแรกต้องดูรหัสไปรษณีย์ว่า
อืม อ่า ที่สำคัญเลยคือเว็บอิน
อ่า เว็บ immigration ใช่ก็คือเข้าไปเช็คว่า
เว็บอิม immigration
postcode อันไหนที่เราไปเก็บได้บ้างซึ่ง
ใช่
หลักๆแล้วงานที่คนจะไปต่อมันมีสองประเภทก็คืองานฟาร์มกับงาน hospitality
อืม
คืองานฟาร์มอ่ะอันนี้ฉันไม่ได้ไปเก็บงานฟาร์มฉันอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเยอะแต่งานฟาร์มมันมันน่าจะมีเยอะกว่า hospitality แต่ถ้า hospitality อะส่วนใหญ่งานจะอยู่ที่ควีนแลนด์
อืม อืม
ก็คือทำได้ทั้งงานคาเฟ่ ทำงานโรงแรมทำ reception ทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อืม
ก็คือเก็บปีสองได้
แล้ว
อืม
ทำงานฟาร์มอ่ะเธอโอ้ยอะไรตก
อืม
แล้วทำงานฟาร์มอ่ะเธอมันได้ ชั่วโมงเยอะปะมันได้อะไรดีกว่างานอย่างอื่นปะ
มันแล้วแต่ season ก็คืออย่างฉันเล่าของเพื่อนฉันแล้วกันเพื่อนฉันเอาไปเก็บไปเก็บบลูเบอร์รี่ก็คือเหมือนไปตอนใกล้มันจะหมดหน้าแล้วอะเธอ
อืม อ่า
มันก็เลยทำให้แบบเก็บได้ไม่เยอะมากอะ ก็คือเขาอะจ่ายเป็น
อืม
piece rate เหมือนจ่ายเป็นแบบกล่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเก็บไว้ก็รวยไปเลย
อืม อืมฉันสงสัยว่าแบบพวกงานฟาร์มอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นเจ้าของฟาร์มก็คือเป็นคน
อืม
Aussie เป็นฝรั่งอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาจะมี contractor อะเหมือนนายหน้ามาหา คนเข้าไปทำงานอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเขายิ่งชอบเลยวีซ่าเนี้ยใช่ไหม
ใช่
อืม
นั่นแหละเธอแต่ว่าช่วงนี้ก็หายากอะหมายจะบอกว่ายังไงอะคนมันล้น
วีซ่า work holiday เขายิ่งชอบมาก อ่าคนมาล้น
คนมันล้นกว่างานที่มีให้อ่ะ
อืมเราเราช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วพวกงานฟาร์มไม่ค่อยมีด้วย
ใช่ผลผลิตมัน
เหมือนเขาผลัดเปลี่ยนฤดู
ผลผลิตมันไม่ค่อยดีอะถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะเห็นเห็นเขาว่ากันนะแต่ก็ไม่ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
เออ แล้วที่พักตอนทำงานฟาร์มเป็นไงอยู่ผสมปนเปกันหมดปะ
เห็นเพื่อนฉันนะบอกว่าอยู่อยู่ hotel แบบนอนเหมือนเหมือนอารมณ์อยู่ hotel แบบเตียงสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยเธอ
เออ
ที่มันเคยไปอยู่อะนะ
เออ
เออ ก็จะแบบ ก็ยากหน่อยใช้ชีวิตยากหน่อยถ้าไปฟาร์มแต่ก็คิดว่าไม่น่ายากหรอก
ตอนนี้เราอยู่ที่มันเป็นมุมที่เป็น อ่ะหลักๆที่เรียกว่า King Cross เนาะตรงนี้ก็จะเป็นป้ายโค้กซึ่งในประวัติอ่ะ
เย่
คือมันจะมีเกย์เขามาเดินออกเดินต่อต้านอ่ะเธอเคยได้ยินมาก็คือ
อ๋อ
มาเดินต่อต้านในสิทธิในเรื่องของแอล
เออเออเออ
จี บีทีอะไรนี่แหละมันก็เลยแบบ
เออเออเออ
จาก Oxford Street มาแล้วทีเนี้ยตำรวจก็เลยมาจับ
อืม อืม
อะไรเกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันมันก็เลยกลายเป็นเทศกาลของ มาดิกราไง
อ๋ออืมอืมอืม
อืมก็คือ มันจะเป็นขบวนมาจาก Oxford Street มาถึงตรงนี้อืม
อืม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 
มันก็เลยเป็นแบบ King Cross เนี่ยตรงเนี้ยป้ายเนี้ยก็เลยอยู่ได้นานมาก
อ่า
แต่ไฟดับจ้าจริงๆจริงๆจริงๆไฟไฟมันไอ้นี่นะ
เออ โอ้ยฉันไม่รู้ประวัติเลยถ้าเธอไม่เล่าให้ฟังนี่ฉันไม่รู้เลยนะ
อืม อืม อ่ะพูดเรื่องของเธอต่อ
การใช้ชีวิต อ๋อคือตอนไปอยู่ไปอยู่ regional area คือเนี่ยไปเก็บชั่วโมงที่แคนใช่ไหม
เออการใช้ชีวิต อืม
การใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะสะดวกสบายกว่าการไปอยู่ฟาร์ม เพราะว่าบ้านที่อยู่อ่ะเป็นบ้าน
อืม
share house ก็คือเราอ่ะมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเอง
อืม
แต่เพียงแค่ว่าแชร์ห้องน้ำกับแชร์ห้องครัว
อืม เออแต่ มันก็ประหยัด
ใช่ มันก็ถูกกว่าในเมืองใช่
ที่เราไม่ได้ใช้เลย
แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรซื้อใช่
ไม่มีอะไรให้ซื้อ อืม เธอคิดว่าเป็นไงบ้างตั้งแต่ที่มาซิดนีย์
จุฬา อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่มาวีซ่าเนี้ยเหยียบที่เนี้ยเริ่มทำงานเลยเธอคิดว่า
อ่า
life เธอ change ไหม
มันก็
ชีวิตเปลี่ยนปะ
มันก็เปลี่ยนนะ ฉันรู้สึกใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยคิดอะไรมาก <laughs> จะบอกว่ายังไง
ใช่จริงๆฉันอยากจะบอกว่าคนออสซี่จริงๆอ่ะเธอเขาไม่ทำงานเขาขี้เกียจฉันบอกเลยก็คือ่แบบ
<laughs> ใช
ไม่ทำงานนะ เออมีแต่ส่วนใหญ่คนที่มาทำงาน
คือไม่ใช่คนออสซี่
ไม่ใช่คนออสซี่คนต่างชาติคือคนต่างชาติอ่ะคือเขาเข้ามาทำงานแบบ
ทุกคน
เสียภาษีให้เอาเป็นเอาตาย่เอาจริงๆน่ะยิ่งวีซ่าเนี้ยยิ่ง
ทำงานเอาเป็นเอาตายใช อืม
ขูดเลือดขูดเนื้อ
ใจหนัก ใช่ใช่เธอ
ขูดเลือดขูดเนื้อ
มันไม่เสียค่าเทอมก็จริงแต่ภาษีก็แรงเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ก็นั่นแหละถ้า manage ได้ก็มีเงินเก็บ
อืม
อืมฉันก็มองว่ามันเป็นวีซ่าที่ดีนะแบบเปิดโอกาสให้แบบ
อืม
คนมาลองใช้ชีวิตโดยที่หมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องมี statement เยอะมากถ้า compare กับวีซ่านักเรียนเพราะว่าวีฉันอะแค่ห้าพันดอลมั้ง
อืม อืมอืม เออ เออ ใช่ ห้าพันดอลถ้าเป็นไทยก็ประมาณแสนกว่าแสนกว่ากว่า
ประมาณแสนนิดๆอ่ะใช่ถ้าเทียบกับวีซ่านักเรียนที่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเขาขอเยอะมากเลยป่ะ
อืม โห แล้วไทยแรงตกอะนะประเทศเราแต่ตกลงมาที่อันดับสามหรือเปล่านี่แหละอืม
อ่าใช่ อืม ก็คือถ้ากดได้อ่ะโอกาสที่จะวีซ่าผ่านอ่ะคิดว่าน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยแหละถ้าถ้าไม่ได้ติดเรื่องอะไรนะ
เก้าสิบ ในเรื่องของอ่า ถ้าบางคนเนี่ยกดมาคนเดียว
อ่า อืม มาหาเพื่อนมาหาเพื่อนเอาข้างหน้าค่ะทุกคน
น่ากลัวไหม ใช่ไหม
มันถามว่าน่ากลัวไหมคนไทยเยอะแต่ว่าเราเราแบบหมายถึงว่ามาหาเพื่อนเอาที่นี่เอาอ่ะ
คนไทยเยอะปะ เอาจริงๆเนาะ เรามาต่างประเทศอะเรามาฝึกความอดทนทุกอย่างฝึกตัวเองฝึกทุกอย่างเลยถ้าเราผ่านอะไรไปหมดได้ก็คือแบบเราเก่งนะ
อืม การอ่าใช่ ใช่ สู้ตาย
เอาจริงๆที่นี่ก็ดีนะความปลอดภัยในชีวิตเยอะ
มันก็ปลอดภัยปลอดภัยกว่าอยู่ไทยอ่ะการแบบจะบอกว่ายังไงดีก่อนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่รู้สึกว่าเสี่ยงน้อยกว่าอยู่กรุงเทพอีกค่ะทุกคน
อืม เลย อืม จะดราม่าไหมนี่ <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่ดราม่าหรอ ก ก็ก็ถ้าใครกดแล้วมาคนเดียวอ่ะไม่อยากให้กลัวหรือ panic นะก็คือหมายถึงว่าแค่เตรียมตัวในส่วนของที่ตัวเองเตรียมได้อ่ะให้
อืม
ให้พร้อมแล้วก็มาลุยเอาหน้างานเพราะว่าอยู่เนี่ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด plan อ่ะ
อืมอืม
เปลี่ยนได้ทุกวันอยู่ที่นี่น่ะ
ใช่ เธอฉันว่า
อืม
บางคนน่ะไม่ได้กลัวหรอกมาคนเดียวคือกลัวกดไม่ได้
อ๋ออ่ะ <laughs> ใช่
จริงๆกลัวกดไม่ได้
มันก่อนยากเพราะว่าคนอยากได้เยอะมาก
มันกดยากเพราะว่าคนมาเยอะ แต่ว่า แต่ก่อนนะเหมือนปีหนึ่งกดสองครั้งเดี๋ยวนี้กดสองครั้งเหมือนเดิมปะ
กดสองปีนี้เหมือนกดรอบเดียวมั้งแต่ปีก่อนอ่ะกดสองรอบ
อ๋อ เพราะว่าเขาต้องการคนเข้ามาประเทศแล้วทีนี้คนเหมือนคนจะล้นประเทศ
ล้นจ้าไม่มีงานแล้วจ้ารัฐบาลพักก่อนนะจ้า
เออ ไม่มีงานแล้วจะ ภาษีแพงด้วยจริงๆนะ
นั่นแหละแต่ก็ได้ลงก็โอเควีซ่าเนี้ยก็คือถ้าใครแบบรู้สึกว่าเบื่อเบื่อทำงานที่ไทยเบื่อเบื่อแล้วอยากลองมา
อืม
gap year เหรอ
อืม
จะเรียกว่า gap year ไหมอ่ะ
เขาเรียกว่า
มาใช้ชีวิต
ประสบ ใช้ประสบการณ์ฝึกประสบการณ์ชีวิตมาใช้ชีวิตอ่าฝึก
ประสบการณ์ชีวิตอืม สักปีหนึ่ง
ฝึกฝึกตัวเองฝึกตัวเอง
อ่า อืม
สักปีหนึ่งสองปีเขาเอ้ยวีซ่ามันอยู่ได้สองปี
แล้วถ้าไม่ชอบก็กลับ สองสามป
เราก็มาอยู่ได้เพราะว่าวีซ่าเนี้ยมันอยู่ได้แบบไม่เสียหาย
ีใช่ อ่าใช
เรากด่ได้ปุ๊บเราลางานมาเลยหรือลาออกอ่ะ
อ่า ลาออกก็ได
ได้ไหมลาออ้กก็ได้เพราะว่า
ลาออกก็ไม่ผิด
ประสบการณ์เราผ่านเมืองนอกมาแล้ว
อืม
ภาษาอังกฤษอะไรเอ่ยเราก็ได้อีกอย่างหนึ่งอยากจะเปลี่ยนวีซ่านี้ไปเรียนได้ไหม
อืม อืม ได้
ได้
เปลี่ยนได้
เป็นได้มาเรียนแต่ว่าอยากจะบอกว่าวีซ่านักเรียนที่นี่นะครับก็คือเราต้องเสียค่าเทอม
อืมใช
ค่าเทอมแล้วจำนวนชั่วโมงทำงานอะลดลง
่ ถูกต้อง
แต่ถ้าวีซ่าเราหมดเนาะ work and holiday หมดถ้าอยากอยู่ต่อก็ก็คือทางเดียวนะก็คือเรียน
อื ม ใช่เรียนหนังสือ
อืมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของวีซ่าของ
ใช่
work and holiday ถ้าใครมีสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเผื่อเผื่อมีคำถามอะไรจะช่วยตอบเพื่อนๆได้นะครับมีอะไรจะฝากอะไรอีกไหม
อ่า เออ สู้ๆค่ะทุกคนกดมาให้ได้นะ
อืมตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบที่ซิดนีย์ก็คือ
มืดแล้ว
มืดแล้วแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนสามทุ่มก็คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแรงมากก็คือหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
มืดมากจ้า ใช่ ห้าโมงก็มืดแล้ว
เออเราไปกินข้าวแถว King Cross มาก็นี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของซิดนีย์คือมันเดินทางสะดวกสบายครับแค่รถไฟไปถึงกันได้อันนี้ผมก็พักอยู่แถวนี้เนาะนี่ก็พักอยู่แถวเซ็นทรัลก็นั่งรถไฟมาหากันแป๊บเดียวเอออันนี้ก็จะย้ายเมืองแล้วนะเพราะว่า
อืมใช่ ใช่อยู่เซ็นทรัล ใช่ ใช่ต้องไปต่อบีสาม
ต้องไปต่อ
ก็ลุ้นนะ
ไม่เป็นไรในที่สุด
ในที่สุดเจอกันทักทีค่ะทุกคนหลังจากที่คุยกันมาเป็นปีนะคะผ่านทางออนไลน์
ในที่สุด ก็ได้เจอกัน โอเค อืมเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง Dannicha ด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามที่สงสัยอะไรอย่าลืมฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.